สวัสดีจ้า ขึ้นอีกรอบแล้วนะจ้าเลยาชาแนลชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่ง วันนี้เราจะไปสาระแนกันที่ไหน เราสิไปสาระแนกันที่เทศบาล Samobor ประเทศ Samobor ประเทศโครเอเชียนะคะว่าเขาเกิดอีหยังกันขึ้นเขาออกจากข่าวดราม่าเรื่องดาราเรื่องคนดังก็นอกจากเนาะกลับมาใน way ของเราทีนี้กลับมาตกมากลับมากลับมาเขามีเหตุการณ์อะไรกันขึ้น ไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิไหนเล่าซิก็คือว่า ประเทศโครเอเชียเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศโครเอเชีย ก็คือเขานำเอาแบบว่า เริ่มก่อนก็คือว่าหลักๆก็คือ โครเอเชียน่ะตอนนี้มันจะเข้าฤดูร้อนใช่ไหมคะแล้วแรงงานเขาก็ขาดแคลนเขาก็ต้องการคนทำงานแม่นบ่จ้ะพอต้องการคนทำงานแล้วบาดนี้อีกปัญหาหนึ่ง คือ โรงเรียนอนุบาลมันบ่พอแม่นบ่จ้ะโดยปกติใครที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองญาติพี่น้องเขาก็ช่วยเลี้ยงดูลูกหลานอยู่แล้วแม่นบ่จ้ะเขาก็ช่วยดูแลเป็นปกติเหมือนเมืองไทยบ้านเฮาเลยแต่อาจจะไม่ได้เต็มเวลาหรืออะไรก็ว่าไปตอนที่พ่อแม่เด็กไปทำงานใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ กินก่อน แล้วทีนี้อะไร เนื่องด้วยประเทศโครเอเชียนะพี่น้องเนาะเขาก็มองเห็นว่า เงินบำนาญของผู้สูงอายุน่ะมันมีจำนวนน้อยนิด มันมีจำนวนน้อยนิดเพราะฉะนั้นรัฐบาลเอ้ยไม่ใช่รัฐบาลสิ นายกเทศมนตรีของเมือง Samobor ก็เลย เขาเรียกอะไรนะ ให้ค่าเลี้ยงให้ เงินเพื่อเป็นค่าตอบแทนสำหรับปู่ย่าตายายผู้ดูแลบุตรหลานก่อนที่สิได้ไป ก่อนที่จะไปโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมคะก็คือ ปกติเด็กจะเริ่มไปโรงเรียนอนุบาลตอนที่อายุ11เดือนใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ไป อาจจะด้วยเหตุผลว่า1จองโรงเรียนอนุบาลไม่ได้ หรือใดๆเพราะว่าด้วยจำนวนโรงเรียนอนุบาลใน Samobor มีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นทางเทศบาลก็เลยเห็นว่า เขาจัดตั้งงบประมาณส่วนหนึ่งขึ้นมาเพื่อ ตอบแทนเป็นเงินเดือนให้ปู่ย่าตายายเหล่านั้นที่ดูแลบุตรหลาน แล้วทีนี้ ให้เท่าไหร่ให้เดือนละ360ยูโรนะคะเป็นจำนวนเงิน360ยูโร ต่อ1ครอบครัวแล้วทีนี้ใครบ้างที่มีสิทธิ์ได้ก็คือ ปู่ย่าตายายท่านนั้นจะต้องดูแลบุตรหลานที่อายุต่ำกว่า4ขวบนะคะต่ำกว่า4ขวบเงินเดือนเดือนแรกที่จะได้รับก็คือเดือนเมษายนนี้นะคะเขาอนุมัติแล้วแต่ว่ามันกสิมีเขาเรียกอะไรนะ กลุ่มนักศึกษาน่ะไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าเด็กเล็กๆจะต้องไปโรงเรียนเขาไว้เขามองอีกมุมนึง เขามองอีกมุมนึงว่าเด็กจะต้องไปโรงเรียนประธานนักศึกษาออกมาพูดอย่างนี้แล้ว นายกเทศมนตรี Samobor ตอบกลับว่ายังไง นายกเทศมนตรีตอบกลับว่า นั่นน่ะเป็นการตัดสินใจของผู้ปกครองว่าจะให้ลูกบุตรหลานตัวเองเนี่ย ไปโรงเรียนอนุบาล หรือว่าอยู่ภายใต้การปกครองของคุณปู่คุณย่า แต่ถ้าอยู่ภายใต้การปกครอง เทศบาลก็จะให้เงินสนับสนุนปู่ย่าตายายเดือนละ 360 ยูโรนะคะ ก็ปกติแล้ว คนเฒ่าผู้เฒ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็คือเลี้ยงไปตามหน้าที่ใช่ไหมคะ ก็ถือว่าช่วยกันลูกหลานใช่ไหม แต่อันนี้เขามองเห็นเขาเอาต้นแบบมาจากไหน เขาบอกว่าเขาเอาต้นแบบมาจากแถบสแกนดิเนเวียน ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกัน แล้วครอบครัวไหนที่จะสามารถขอความช่วยเหลือนี้ได้ก็คือ 1 พ่อแม่ทำงานเต็มเวลานะคะ หรือไม่ก็เป็นนักศึกษาเต็มเวลาเขาบริหารนักศึกษามีบุตรได้พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ แต่ว่าวิธีการแบบนี้ระเบียบที่จะให้เงินตอบแทนปู่ย่าตายายน่ะ ยังไม่แพร่กระจายไปทุกเมืองนะคะ ทั้งรีเยกาโอปาเตียหรืออะไรก็ยังไม่นะคะ ยกเว้นซามาโมเมืองเดียวตอนนี้ก็รอดูว่าเขตอื่นจังหวัดอื่นจะนำไปประยุกต์ใช้หรือไม่นะคะ คือว่าจะมีการตอบแทนคนผู้สูงอายุปู่ย่าตายายที่ดูแลบุตรหลานหรือเปล่าเนาะเหม็นมาก ออกจากเรื่องดราม่านะ เราจะกลับมาใน way ของเราแล้วนะ เราจะกลับมาตบตกมานอกจากจะมีเหตุฉุกเฉินปื้มๆเราถึงจะไป way นั้นนะคะ แล้วอะไรอีก เหยื่อไฟคลอกที่แม็กนอตที่แม็กซาโดเนียแม็กซิโดเนียเหนือ เมื่อวานบอกว่ามีผู้เสียชีวิต 50 คนใช่ไหมคะ วันนี้ตัวเลขเป็น 59 คนเด้ ไฟไหม้ไนท์คลับพี่น้อง มีคนเสียหายเยอะแยะ ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ให้คอยมองเด้อ โอเค ตำรวจอาจจะพูดว่าอะไร ไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรก็ช่าง ไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไร ป้าอายุเท่าไหร่ ป้าอายุเท่าไหร่ ป้าอายุ 46 ค่ะ ว่าไงคะ ป้าอายุ 46 ค่ะ ก็คือนอร์ทแมซิโดเนียน่ะพี่น้อง เขาเจ้าดูดบุหรี่ร้านอาหารและบาร์น่ะเขาไม่มีแบ่งกระโซนกันเลยนะ คือดูดบุหรี่นี่ปานเผาให้ปานจูดให้พี่น้องเขาไปนั่งในบาร์หรือร้านอาหารนี่ฉันบ่สนใจว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะนั่งอยู่ข้างในข้างนอก ดูดบุหรี่เพียบค่ะ ดูดบุหรี่แล้วเขาคิดว่ามันอยู่ในไหนครับเนาะอาจสิเมาอาจสิหยังอาจสิว่างอาจสิมีการจุดบุหรี่มันก็เลยเกิดเหตุได้ แล้วทีนี้ไม่ใช่แค่นอร์ทแมซิโดเนียนะ มารีบอร์จ้า เมื่อวันศุกร์ฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง ไฟไหม้ร้านอาหารจีนข้างโรงแรม นี่ในเมืองนี้ใกล้ๆข่อยเนี่ย ไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้ดูๆพี่น้องเมืองนอกก็บ่รู้ว่าเป็นหยังบ่รู้ว่าเขาเจ้าอีหยังกัน ไออาทิตย์ก่อนก็ไหม้โรงงานไอเขาเรียกว่าอะไรโรงงานขยะรีไซเคิลอันนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเอาประกันหรือเปล่า เพราะว่าเมืองนอกเนาะเขามีประกันพี่น้อง เขามีประกัน ผู้ใดส่งข้อความหยังมาล่ะ มีข่าวอะไรอีกไหม อากาศช่วงนี้สโลวีเนียฝนตกนะคะ พายุเข้าบางที่ก็น้ำท่วม แถวกาสเกอร์นะกาสเกอร์นะคะ น้ำท่วมเนาะแต่เพิ่นบ่มีอีแขเด้พี่น้องอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ทำบุญ เพิ่นบ่ได้ทำบุญปล่อยจระเข้ก็เลยไม่น่ากลัวค่ะ นายอุทัยแกมเอี่ยมคักคักคืออะไรคะคักหมายความว่ายังไง ขอเป็นประโยคได้ไหมคะ ไม่เอาแค่ some word เด้ some word นะถ้า some word น่ะ อธิบายไม่ได้เด้ถ้าบอกว่านาย คักคักคืออะไร ช่วยพิมพ์ขยายประโยคด้วยค่ะ เพราะอีฉันค่อนข้างไม่ป่องนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่ากันขอบคุณที่เข้ามาดูก็แค่นั้นแหละ เขามาก็เอิ่นป้า ฉันป้าเลยนอจ้า ฉันเป็นป้า ป้าตัว เป็นคุณแม่ก็ได้เด้ก็ป้าจริงๆแหละ ก็ยอมรับ ป้าที่ไหนจะหน้าตาดีขนาดนี้ว้ายสร้างว่ากล้าเว้าฉันเนาะ มีอะไรอีกเนาะ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ตอนนี้โครเอเชียขึ้นภาษีอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขึ้นทั้งหมด น่าจะ57เทศบาลนะ แต่ละเมืองขึ้นไม่เท่ากัน ที่ขึ้นเยอะๆก็คือแถวอูมักแถวอูมัก รู้สึกว่าจะตารางเมตรละ8ยูโร จากเมื่อก่อนน่ะ เท่าไหร่วะ1ยูโร2ยูโร รู้สึกว่าจะขึ้น 60%แล้วเดือดร้อนถึงสโลวีเนียเพราะอะไร เพราะว่ามีคนสโลวีเนียหลายคนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็มีอพาร์ตเมนต์มีหยังอยู่โครเอเชียแม่นบ่จ้ะเพราะว่าคนยุโรปน่ะ ถ้าเราเป็นพลเมืองยุโรปเราสามารถซื้อที่ดินที่ไหนก็ได้นะคะ ซื้อบ้านซื้ออสังหาที่ไหนก็ได้ในสหภาพยุโรปด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเขาก็เลยเดือดร้อนกันจากคนนั้น คนที่ทำห้องเช่านะเขาบอกว่า ปกติเขาเสียภาษีปีหนึ่งอยู่ที่ปีละ500ภาษีเช่าโรงแรมหรืออะไร ปีนี้จ่ายเป็นพันวะสันจ่ายเป็นพันเขาจะจมปอจมปอดอยู่พี่น้องโอ้ยแดดออกแล้วนะว้าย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 ดีใจเลยเนี่ย เห็นแดดดีใจได้พี่น้องแต่บ่ดีใจยังเห็นหัวงอกพร้อมก็สำหรับผู้ที่มีห้องเช่าเนาะจ้ะเนาะทำไมเขาถึงขึ้นภาษีอสังหาวติ เขาต้องการให้ประชาชนน่ะ ไปใช้ตึกคือต้องย้อนกลับไปว่าหลายๆเนาะคือโครเอเชียน่ะพี่น้องมันมีบ้านที่สร้างแล้วแล้วคนบ่อยู่ก็มี หรือว่าปล่อยให้ต่างชาติมาซื้อเพื่อสิปล่อยเช่าในฤดูการท่องเที่ยวแม่นบ่จ้ะฤดูการท่องเที่ยวเพราะว่าโครเอเชียเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมคะแล้วที่นี่หลายหม่องก็เป็นของคนต่างชาติต่างชาติก็อยู่ในยุโรปนำกันนี่ล่ะเขาก็เลยไปขึ้นภาษีอสังหาสำหรับ ที่พักระยะสั้นนะคะ แต่ที่จะไม่โดนขึ้นก็คือที่อยู่อาศัยหรือว่าที่พักที่ปล่อยรกร้างอะไรประมาณนี้ หรือการอยู่อาศัยระยะยาวอันนี้ไม่โดนนะคะ เขาต้องการให้ประชาชนเข้าถึงประชาชนมีที่อยู่อาศัย ไม่ใช่บ้านเพื่อประชาชนเด้ไม่ใช่บ้านเพื่อประชาชน เขาก็มีเทคนิคเทคโนของเขานะคะ ไม่ได้ขึ้นทุกเมือง บางเมืองก็ยังภาษีอยู่ที่เดิมนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าน่ะสิมีห้องเช่าที่บ่แม่นโรงแรมน่ะจ้ะ เราสามารถจองใน Booking จองอะไรได้หมด เขาก็เลยแบบว่าจะเก็บภาษีตรงนั้นเพิ่มขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยนะคะ นั่นคือการแก้ปัญหาของเขา แต่ก็ยอมรับอยู่เด้ว่าโครเอเชียเนี่ยเป็นคนฉลาด ฉลาดมากเลยแหละ ฉลาดเว่อร์ๆสโลเวเนียยังตามตูดเขาอยู่ นิดนึงถึงปานกลาง ขออนุญาตลงนะพี่น้องสิไปเฮ็ดเวียกแล้ว แดดออกแหมข้อยก็ขึ้นมาเว้าไปซั่นล่ะจ้ะแวะๆคิดสิว่าแต่ข้อยไปแต่สายดราม่าหลายข้อยกลับมาใน way ของข้อยแล้วเด้อจ้ะผู้ใดมีคำถามอยากรู้หยังก็พิมพ์คอมเมนต์หรือว่า inbox มาไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวสิได้ตอบให้เพราะว่าบางเทื่อก็บ่รู้ดอกว่าสิเฮ็ดเรื่องหยังเนาะคิดบ่ออกสมองตื้อขออนุญาตไปทำเวียกนะคะ อันทนายพันบอกว่าเมียฝรั่งยังกินตำบักหุ่งบ่มีเวียกมีงานว่าซั่นนั่งเว้าแต่พื้นคน เอาหนูคุณทนายคะพวกอีสานน่ะด้วยว่าเวลาเฮาบ่ตรงกันนั่นเห็นบ่ข้อยว่าข้อยสิลงแล้วเด้เนี่ยด้วยว่าเวลาเฮาบ่ตรงกันเนาะตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ ตอนนี้เวลา 11:44 บวกเข้าไป 6 ชั่วโมง เพราะตอนนี้เวลายังไม่เปลี่ยนเนาะ 11:44 11:44 บวกเป็นเท่าไหร่เนี่ย 11 บวก 6 เป็น 17 จะ 6 โมงเย็นใช่ไหมหมู่เจ้า 6 โมงแลงหมู่เจ้าไปเฮ็ดงานมาแล้วแม่นบ่จ้ะหมู่เจ้าไปเฮ็ดงานเลิกงานมาแล้วเห็นหมู่ข่อยตื่นมาเวลาหมู่ข่อยตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวเช้าแล้วกินกาแฟแล้วรอทำงาน คือหมู่เจ้าก็เลยว่าตุข่อยเมียฝรั่งนั่นเวลาว่างหลาย กินตำบักหุ่งนั่งเว้าพื้นพี่น้องเวลานี้เวลาเบรกเวลาพักเนาะด้วยเวลามันไม่ตรงกันที่จริงชีวิตเมียฝรั่งก็ลำบากนะ ต้องวิ่งไปทำงานนู่นนี่นั่นทุกคน เพียงแต่ว่าเวลาเราไม่ตรงกันมันก็เลยเป็นเหมือนว่าเมียฝรั่งว่างงานนั่งเว้าพื้นคนมันบ่แม่นจั่งซั้นจ้า เวลาเฮาบ่ตรงกันบานเวลาพวกข่อยเฮ็ดงานก็คือพวกเจ้านอน พวกเจ้าก็เลยบ่เห็นเวลาตุข่อยเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะชี้แจงเด้ออย่ามาว่าฉันว่างงานเว้าพื้นคนเด้อก็เว้าพื้นแน่ล่ะ มันม่วนเนาะถ้าคุณปวดหัวอย่าเพิ่งกินพารากรุณาพูดพื้นก่อนค่ะ แล้วจะหายส่วงวะส่วงวะเลย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ